สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาทำงาน มนุษย์แรงงาน มนุษย์เงินเดือน ข้างหลังคืออะไรเอ่ย ข้างหลังคืออุปกรณ์ก่อสร้าง คุณรู้ไหมว่า อันนี้ผมหรือว่าไม้กวาด เดี๋ยววันเสาร์อะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องตัดออกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลา ดูสถานที่ทำงาน เดือนหน้าเราน่าจะกลับเข้าไปสู่สถานการณ์เดิมได้ ตอนนี้เรามาขายอยู่หน้าประตู อันนี้น้องสาวนะคะ โสดนะคะ ยังไม่มีผัวยังไม่มีลูกนะคะ อันนี้พี่สาวนะคะ อันนี้ยิ่งโสดใหญ่นะ ช่างเขา อย่าไปสนใจเขา อันนี้คือหน้าร้านของเรา โล่งว่างเปล่า และอันนี้ก็คือเรา ถามว่าแต่ละวันทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ เจ้านายใจดี จ้างมานั่งเล่นโทรศัพท์ ถามว่าพอใจไหมกับเงินเดือนที่เจ้านายให้ พอใจจ้า พอใจมากๆกับการเล่นโทรศัพท์ วันนี้ไม่มีอะไรมาก พูดแค่นี้
เปิด
บ๊ายบาย
ใจเย็นๆเลยจ้า